กกต.คุยเตรียมแผนรับบัตรเลือกตั้งนอกราชอาณาจักรยันติดตามไม่ให้คลาดสายตาทุกคะแนนต้องไม่สูญเปล่าพร้อมรับมือหากศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยปมราษฎรแบ่งเขตแจงระบบรายชื่อผลเลือกตั้งไม่เป็นทางการเน้นถูกต้องเป็นหลักชี้หากผิดพลาดแม้คะแนนเดียวทำอยู่ไม่ได้มั่นใจคืนวันเลือกตั้งรู้ใครชนะที่โรงแรม Miracle Grand หลักสี่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมานายแสวงบุญมีเลขาธิการคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ให้สัมภาษณ์ยืนยันว่ากกต.มีระบบการรายงานผลการเลือกตั้งอย่างไม่เป็นทางการแต่เนื่องจากเห็นว่ากรรมการประจำหน่วยเลือกตั้งหรือกปน.ซึ่งต้องปฏิบัติงานเลือกตั้งยาวนานถึง สิบแปด ชั่วโมงอาจมีความผิดพลาดถ้าหากต้องกรอกผลคะแนนลงในระบบเหมือนที่เกิดขึ้นในครั้งที่แล้วจึงมีการแก้ไขให้บุคคลอื่นเป็นผู้ดำเนินการแทนซึ่งจะต้องมีความถูกต้องมากกว่าผู้สื่อข่าวถามว่าการรายงานผลจะเป็นรูปแบบเรียลไทม์ได้หรือไม่นายแสวงกล่าวว่าไม่รู้ว่าเรียลไทม์คืออะไรแต่เมื่อตรวจสอบในใบรายงานผลการนับคะแนนสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแบบแบ่งเขตเลือกตั้งหรือสส ห้าทับสิบแปด ซึ่งก็จะมีข้อมูลจำนวนผู้มีสิทธิเลือกตั้งผู้ใช้สิทธิเลือกตั้งบัตรดีบัตรเสียและคะแนนของผู้สมัครในหน่วยเลือกตั้งดังนั้นแล้วว่าถูกต้องที่จะติดที่หน้าหน่วยและสำเนาไปเผยแพร่ในเว็บไซต์กกต.ได้ให้ประชาชนตรวจสอบรวมทั้งนำคะแนนมากรอกเข้าระบบรายงานผลอย่างไม่เป็นทางการหรือที่เรียกว่า อี ซี ที Report โดยประชาชนจะไม่สามารถเข้าถึงระบบนี้โดยตรงแต่กกต.จะให้สื่อมาเป็นผู้เชื่อมข้อมูลและนำเสนอต่อประชาชนต่อไปซึ่งจะเป็นข้อมูลเดียวที่มีความถูกต้องโดยข้อมูลสื่อจะได้รับตั้งแต่คะแนนแรกของหน่วยเลือกตั้งที่นับคะแนนเสร็จก่อนและเข้ามาหลังจากนั้นก็จะให้สื่อทราบผลคะแนนที่เข้ามาเป็นระยะระยะจนกว่าจะนับคะแนนเสร็จสิ้นขณะเดียวกันประชาชนในแต่ละพื้นที่ก็สามารถติดตามการรายงานผลอย่างไม่เป็นทางการได้ที่เขตเลือกตั้งที่กกต.ประจำจังหวัดและของเว็บไซต์กกต.จังหวัดนั้นๆด้วยโดยผลคะแนนอย่างไม่เป็นทางการสำนักงานตั้งเป้าที่จะรายงานผลให้ครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ และคิดว่าในคืนของวันเลือกตั้งประชาชนจะได้ทราบผลว่าใครเป็นผู้ชนะการรายงานผลเลือกตั้งอย่างที่เป็นทางการครั้งนี้ไม่ได้ต่างจากครั้งที่แล้วเพียงแต่ครั้งที่แล้วแอปพลิเคชันเราต้องไปอบรมกปน.ซึ่งเป็นประชาชนธรรมดามาทำหน้าที่จัดการเลือกตั้งและนับคะแนนคนเกือบหนึ่งล้านคนทำงานปฏิบัติหน้าที่กว่า สิบแปด ชั่วโมงก็ต้องมีความเหนื่อยล้าความผิดพลาดในการกรอกคะแนนย่อมเกิดขึ้นได้ซึ่งเราไม่อยากเสี่ยงอีกเพราะเรารู้ว่าถ้าผิดพลาดแม้แต่คะแนนเดียวเราก็ยืนอยู่ไม่ได้ตรงนั้นเป็นบทเรียนให้เราต้องแก้ไขและจัดทำระบบเพื่อให้วันเลือกตั้งที่จะมาถึงไม่ผิดพลาดอย่าให้ประชาชนเกิดความเคลือบแคลงในการทำงานของเราจึงพยายามออกแบบในทุกขั้นตอนให้มีความโปร่งใสถ้าเกิดความผิดปกติก็สามารถมองเห็นหรือตรวจสอบได้นายแสวงกล่าวต่อว่าการเลือกตั้งครั้งนี้จะไม่เป็นปัญหาเรื่องการนับคะแนนนอกราชอาณาจักรอย่างที่คณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตหรือปวช.มีมติชี้มูลความผิดอดีตรองเลขาธิการกกต.ฐานละเว้นไม่รับมอบติดตามถุงเมลการทูตบรรจุซองใส่บัตรเลือกตั้งสสนอกราชอาณาจักรเมื่อปี สองพัน ห้าร้อยหกสิบสอง โดยกกต.ได้เตรียมแผนบริหารความเสี่ยงถุงเมลการทูตไว้แล้วเรียกได้ว่าไม่ให้คลาดสายตาเราจะตามตลอดว่าทำอย่างไรถุงเมลถึงจะมาก่อนวันเลือกตั้งและเมื่อมาถึงแล้วจะมีการคัดแยกลงคะแนนส่งไปนับคะแนนอย่างสถานที่นับคะแนนของผู้ใช้สิทธิ์ที่มีภูมิลำเนาอยู่ในประเทศไทยยืนยันว่าจะไม่ให้เกิดปัญหาเรื่องความสูญเปล่าอีกนายแสวงกล่าวอีกว่าส่วนเรื่องของการแบ่งเขตเลือกตั้งกกต.ก็ได้เตรียมการเอาไว้แล้วกรณีหากศาลรัฐธรรมนูญมีคำวินิจฉัยในวันที่สามมีนาคมว่าการคำนวณจำนวนสสในแต่ละจังหวัดพึงมีและการแบ่งเขตเลือกตั้งไม่สามารถจะนับราษฎรที่ไม่มีสัญชาติไทยได้ขอให้สบายใจได้ทุกอย่างเป็นไปตามเวลาและแผนงานที่วางไว้อาจมีการขยับบ้างแต่เราจะเร่งเวลาในส่วนกกต.ที่เหลือให้เหลือเวลาตามกฎหมายเท่านั้นแต่ในส่วนของพรรคการเมืองที่จะทำ primary vote ซึ่งจะใช้ประมาณสิบวันจึงคิดว่าหากเป็นกรณีที่สภาอยู่ครบวาระกกต.น่าจะประกาศเขตเลือกตั้งได้ภายในสิบวันก่อนสภาครบวาระและกล่าวถึงผลการสำรวจคะแนนนิยมเกี่ยวกับการเลือกตั้งว่าสามารถทำได้แต่อย่าไปชี้นำให้ความสำคัญผิดหรือจูงใจและอย่าเปิดเผยในช่วงเจ็ดวันก่อนการเลือกตั้ง